ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับโค้ชเค้กจะมาชวนในเรื่องของการลงทุนนะครับอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ สี่ อย่าง วันนี้โค้ชเค้กจะมาบอกวิธีการลงทุนที่ประหยัดนะครับแต่ว่ามีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม สี่ อย่าง ถ้าลงทุน สี่ อย่างนี้รับรองว่าปังปุริเยแน่นอนเลยนะครับลงทุนอย่างแรกเลยนะครับตื่นเช้าขึ้นมาเขาเรียกว่าให้ลงทุนกับจิตใจตัวเองนะครับกับจิตวิญญาณของตัวเองให้ตัวเองตื่นขึ้นมาแล้วมีความสดชื่นเบาสบายนะครับก็จะทำให้ตัวเองมีความมีสมองที่โล่งนะครับคิดอะไรก็มีความสุขนะครับโดยการทำสมาธิโดยการฟังเพลงเบาๆโดยการได้อยู่คนเดียวด้วยการได้อ่านหนังสือหรือทำงานอดิเรกนะครับทำให้จิตใจมันเบาสบายนะครับพอเราลงทุนให้กับจิตใจแล้วนะครับการลงทุนอันที่สองก็คือลงทุนให้กับร่างกายนะครับแล้วก็สมองนะครับแล้วก็ส่วนของต่างๆของร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นการสูดอากาศบริสุทธิ์การออกกำลังกายการทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับหรือว่าการเลือกเสพความรู้นะครับที่จะเอาไว้พัฒนาตัวเองในทุกๆวันเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถที่จะ เขาเรียกว่ามีร่างกายที่ดีนะครับร่างกายที่แข็งแรงนะครับเพื่อที่จะเอาร่างกายเนี่ยไปทำประโยชน์ไปต่อสู้นะครับในเรื่องของการทำงานทำธุรกิจให้ดีขึ้นส่วนต่อมาที่สามนะครับลงทุนนะครับในงานที่เราทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นลงทุนในการขยันขันแข็งมากขึ้นมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีที่ทำงานพัฒนาในการเรียนรู้นะครับในเรื่องของหน้าที่การงานของเราให้ดีมากขึ้นก็จะทำให้เรามีความก้าวหน้านะครับมีความคล่องแคล่วนะครับกระตือร้นในการทำงานนะครับพอเราทำงานเราประสบความสำเร็จแล้วมาลงทุนตัวที่สี่ครับเขาเรียกว่าลงทุนในธุรกิจต่างๆแน่นอนว่าคนที่มีงานการแล้วเนี่ยก็อยากที่จะหาอาชีพเสริมทำหรืออยากจะทำธุรกิจที่สอง สาม สี่เพื่อเป็นการเปิดช่องทางให้กับตัวเองเราก็นำเงินเหล่านั้นนะครับเอาเงินไปต่อเงินนะครับพอเราเอาเงินไปต่อเงินเนี่ยเราก็จะสามารถมีเงินนะครับที่มันจะสามารถเลี้ยงดูตัวเราในระยะระยะยาวนะครับเศรษฐีหลายคนก็จะใช้วิธีนี้นะครับหนึ่งนะครับเศรษฐีในระดับโลกตื่นเช้ามาเขาจะนั่งสมาธิสวดมนต์จิตใจทำให้จิตใจผ่อนคลายนะครับเสร็จแล้วนะครับลงทุนที่สองลงทุนกับการทานอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอ นะครับแล้วก็ออกกำลังกายก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับพอออกไปทำงานปุ๊บก็พัฒนาลงทุนในเรื่องของความรู้ในการทำงานนะครับให้มีความเชี่ยวชาญมากขึ้นจนเป็นเอ็กซ์เพรสในทางทางนั้นพอมีเงินมากขึ้นก็มาลงทุนในส่วนของธุรกิจต่างๆในงานเสริมในธุรกิจที่สอง สาม สี่เพื่อจะทำให้เกิดเม็ดเงินแล้วก็สร้างอนาคตให้ดีเห็นไหมครับว่าการลงทุนในปี สองพันยี่สิบสาม ลงทุนสี่ตัวนี้รับรองไม่ขาดทุนแน่นอนเชิญชวนมาลงทุนสี่อย่างนี้กันนะครับ
เรียกแล้วหญิง อาบน้ำอยู่